สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางและรอกใหม่นะคะ ได้ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ตรวจพบกลุ่มเมฆน้อยมากนะคะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรตรวจพบกลุ่มไม่มีกลุ่มฝนนะคะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระค่ะ ตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พัทลุงและก็สงขลาค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ วัดฝนสูงสุดได้ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ ก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ แล้วตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม มีฝนนะคะ อยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่ สี่ มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม ก็ยังคงมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน